นางหิวจริงนะคะเนี่ย <laughs> ตัวอื่นเขาหนีหมดแล้วค่ะ ก็เล่นบางวันไม่ลงมาจากเราเลย เนาะ เก็บให้หมดลูกเก็บให้หมด กินเลย กินเลย กินให้อิ่ม จะบอกว่าเขาผลัดขนแต่ขนเขาก็ไม่ร่วงนะคะ มันเหมือนแบบ ยังไงอะ หรือมันมีตรงไหนที่เรามองไม่เห็น เพราะเมื่อกี้เห็นสีขาว เอ่อ ตัวสีขาวที่ไล่จิกค่ะ เขาก็จะมีตรงใต้ปีกที่เขาไม่มีขน แต่ว่าเขาก็ยังอยู่กับเพื่อนๆได้นะคะ ไม่ได้แยกตัว กา <laughs> อย่าตื่นเต้น น้องกาเข้ามา กินไปเยอะๆ เขาไม่มีใครแย่งแล้วเขากินกันไปหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> เก็บให้มิดแล้ว ระแวงมากเลยนะคะ อะไรก็แก๊กก็แก๊กไม่ได้เลย ระแวงไปหมด <laughs> อ่าเนี่ย กุหลาบก็ เริ่มโตแล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังจะอัปเดต นี่ให้ดูเลยนี่ ให้ดูแวบๆก่อนนะคะ <laughs> ลูกดกมาก เห็นไหมคะ <laughs> ดกจริงๆ สงสัยติดแทบทุกดอกเลยค่ะ แอปเปิลนะคะ ดูไกลๆไว้ก่อน นี่ เห็นไหม เห็นไหม เดี๋ยวให้ลูกโตนิดนึงก่อนนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เข้าร่มละเห็นไหม ไปซุกละ พักผ่อนนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ